สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ มีหลายคน <laughs> สงสัยถามมา ว่า หมอจักรกฤษ ขายสมุนไพรดูทุ่ง เป็นเจ้าตำรับดูทุ่งไหนบอกว่ามันลอกฝ้าหน้าขาว ทำไมเจ้าของตำรับทำไมหน้าดำจัง <laughs> โอ้เหลือใจหลาย ครับ มันจักรกฤษเป็นหมอยาเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ด้านสมุนไพรดูทุ่งนะครับ ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ ทาหน้าขาวนะครับ <laughs> ทำไมมัน ถึงหน้าดำนะครับเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับ สิ่งที่ทำให้จักรกฤษหน้าดำ นี่ก็สมุนไพรก็อยู่นู่นนะครับพาไปดูสมุนไพร นะครับ นะครับขุดขุดสับสับตักๆนะครับ ทำไมจักรกฤษหน้าดำ <laughs> ทำไมไม่ขาวไม่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ สิ่งที่ทำให้จักรกฤษหน้าดำก็คือเป้ใบนี้ครับ ข้างในก็ มีอะไรบ้างเยอะแยะนะครับ อุ้ยหล่นหล่น ข้างในก็มีมีด ครับ <coughs> มีด ดูมีดยังดำนะครับ ข้างในมีมีดคลิปนี้จะไม่ค่อยมีสาระนะครับ อันนี้ก็ ที่ขุดนะครับ ที่ขุดสมุนไพร ที่ไม่ลึกมากพวก พังคี พวก อะไรล่ะราก ตำลึงนะครับขุดขุดเอาแต่ถ้าลึกมาก แต่ถ้าไปขุดดูทุ่งนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับ เสียมเฮ่งเจียครับ เสียมนะครับ เสียมอันนี้ คู่ชีพนะครับ กับอันนี้ครับฝั่งนี้ก็เอาไว้งัดไว้ปาดเวลาฉุกเฉินคู่กันตำรับของจักรกฤษนะครับเนี่ยเอาไปขุดนะครับ ขุดตากแดดตากลมนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผม ก็เลยจะดำๆหน่อยนะครับ การเครื่องแต่งกายก็จะมีนี่ครับ ยังไม่ได้แกะเลย อันนี้อาจารย์ลูกค้าหมอยาที่เชียงใหม่ส่งมาให้นะครับ ตัวนี้ยังใหม่อยู่ ตัวนี้ใส่แล้ว ใส่ตัวนี้นะครับ เสื้อเสื้อคนงาน เดี๋ยวจะใส่ให้ดูดีกว่า ไปต่อครับ คลิปนี้อาจจะไร้สาระนะครับ กิจก็จะใส่แบบนี้ครับ เวลาเข้าป่าไปหาขุดยานะครับ นี่ แบบนี้ครับ แล้วก็จะมีเสื้อตัวนี้นะครับ คู่ชีพ ซื้อมาข้างถนนตัวละร้อยยี่สิบบาทนะครับ แบบนี้ นะครับ อาชีพเป็นหมอยานี่ไม่ได้สบายนะครับ ไม่ได้ สวยหรูไม่ได้ขาวใสเหมือน พ่อค้าหมอยาท่านอื่นๆที่เขาทำครีมหน้าขาว <laughs> เข้าป่านะครับ แล้วก็จะมี ผ้าขาวม้าครับ คู่ชีพ นี่ ก็จะมีหมวก ครับ ถ้าจะไปขุดก็ มีกางเกงอีกนะครับนี่กางเกงยังไม่ได้ซักเลย เกงนะครับกางเกงก็ใส่ไป ลมล่ามหน่อยนะครับถ้าจะไปขุดก็ นี่เลยครับเสียม คู่ชีพ ไปแบบนี้ ครับเสียมคู่ชีพไปแบบนี้ ก็ไปขุดดูทุ่งนะครับขุดดูทุ่งมาทำสมุนไพร ถ้าจะไปตัด ไปตัดไปสับก็ จะมีชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็ไปตัด ไปสับนะครับแล้วก็ อันนี้ครับ รักษาดี ร่องรอย อุปกรณ์หมอยาครับประมาณนี้ แต่ถ้าไปหาชิ้นเล็กๆไม่ใหญ่มากก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่ออก นี่ เล็กๆเถาแข็งๆเล็กๆขึ้นต้นไม้นะครับ ถ้า นี่ก็เป็นหนีบ เอาผึ้งก็ได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ของจักริด <laughs> ไม่รู้กี่นาทีแล้ว อุปกรณ์ประจำตำแหน่งนะครับประจำวัน เข้าป่ามีความสุขมากครับ ดีดีกว่าไปทำงาน ในเมืองประจำวันอีก แต่มันก็ต้องไปครับงานเราก็ต้องทำนะครับคนเราไม่ทำงานก็อดตายครับงานคือเงิน เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญครับแต่ถ้าไม่มีเงิน ก็อยู่ไม่ได้ <laughs> มาม่าก็แพงครับ อีกหน่อยนี่จักริดจะได้ไปหาขุด ไม่ไม่ใช่ไปตัดนั่นแล้วนะครับไปตัดไม้มาเผาถ่านแล้ว หลังจากตัดมาหลังจากขุดสมุนไพรมานะครับ ก็จะเอาไปตากนะครับเอาไปตากเอาไปฝานนะครับทำมาจนเป็นตำรับที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ไม่ได้ มากมายอะไรนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดู ก่อน จบคลิปนี้ก็จะให้ดูดูทุ่งนะครับที่จักริดปลูกไว้ ตั้งนานแล้วนะครับมีหลายคนบอกว่าเอาไปปลูกแล้วมันไม่ติด ปลูกยากผมว่ามันจะปลูกยากยังไงถ้าทำตามคู่มือนะครับ ขนาดผมไปขุดมาปลูกมาทิ้งไว้ดูครับ มันก็เกิดขึ้นมานะอันนี้ก็ป่าป่าเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เกิดแตกละ เดี๋ยวก็โตขึ้นมาเป็นช่อเป็นดอกนะครับ ก็ปลูกได้อยู่นะครับผมแต่ต้องมีเทคนิคเทคนิคก็อยู่ในคู่มือที่แนบไปนะครับ นั่งตากแดดอีกแล้ว ครับจริงๆจักริดก็อยากหน้าขาวหน้าใสเหมือนกันนะครับแต่มันไม่ใส <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายครับ